ฝันของชายคนนี้ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ผมรักประชาชน ถ้าคุณรักประชาชน เราเป็นเพื่อนกัน ทุกคนล้วนมีความฝัน แต่การเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ และหากใครสักคนอย่างเช่น นายตู่วณิพกออนไลน์ จะมาบอกกล่าวเล่าความฝันของเขา ก็คงไม่มีใครมาเสียเวลานั่งฟังเป็นแน่แท้ แต่สำหรับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ คนคนนี้ไม่ธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาอย่างไรก็คงไม่ต้องพูดให้เมื่อยปากไปเปล่าๆ ขอตัดฉับไปฟังกันว่าเขามีความฝันอะไรบ้าง 3 2 1 Action ตอนเด็ก ผมฝันอยากเป็นอะไรหลายอย่าง ความฝันแรกในวัยเด็กเกิดจากการที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ชะอำหัวหินเป็นส่วนใหญ่ ทำให้อยากเป็นนักชีววิทยาทางทะเลเพราะผูกพันกับทะเล พอโตขึ้นอายุประมาณ 14 ปี ได้ไปศึกษาที่ประเทศนิวซีแลนด์ โดยสมัยนั้นมีช่องทีวีให้ดูอยู่ 3 ช่อง 1. ดนตรี 2. กีฬา 3. การประชุมสภา จึงได้ซึมซับและเริ่มรู้สึกว่าชอบการเมือง แต่ยังไม่ได้อยากเป็นนักการเมืองแค่เห็นภาพแล้วว่าการเมืองสำคัญอย่างไรต่อชีวิตเรา พอเรียนจบมัธยมปลาย ก็กลับมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาคอินเตอร์ ได้ศึกษาที่ศูนย์ท่าพระจันทร์ เวลาเรียนมองออกมาก็จะเห็นสนามฟุตบอล ภาพของวันที่ 6 ตุลาคม 2519 ได้ฟังเรื่องราวจากคุณแม่ที่เป็นศิษย์เก่า ถึงประวัติที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยทำให้เริ่มเข้าใจการเมืองในบริบทแบบไทยๆ ฝันต่อมาคือวานิชธนากร หรือที่ปรึกษาทางการเงิน เพราะในช่วงเวลานั้นเกิดเหตุการณ์ต้มยำกุ้ง ได้เริ่มทำงานก่อนในภาคเอกชน ต่อมาในช่วงปี 2548 ถึง 2549 ก็เริ่มเข้ามาทำงานในทำเนียบรัฐบาล ซึ่งเป็นช่วงที่มีการทำรัฐประหารทำให้รู้ตัวว่าอยากเป็นนักการเมือง แล้วจากประสบการณ์ที่ได้ทำงานในภาครัฐทำให้รู้ว่าหลายอย่างประเทศไทยทำได้ ทั้งต้นทุนชีวิตที่ถูก การมีเทคโนโลยีใหม่ๆ และตัวเราเองก็ทำได้ ความฝันของผมฝากให้กับคนที่คิดและมีอุดมการณ์แบบผม คนที่ต้องการทำงานการเมืองแบบผม คนที่เห็นประเทศไทยในอนาคตเหมือนกับผม การเมืองไม่ใช่มรดก ถ้าผมมีความฝันอยากทำงานการเมือง และสมมติว่าจะส่งต่อให้ลูก ให้คนที่นามสกุลเดียวกันมาทำงานต่อ